การที่โกรธก็ผิดแล้วนะฮะ <laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรที่น่าโกรธสักอย่างอย่างนี้ดีกว่านะ การ ที่เราไปโกรธเป็นความผิดของเราคือมีความเศร้าหมองเกิดขึ้นในใจความเศร้าหมองนี้ทำลายตัวเอง ความโกรธเกิดขึ้นมากับจิตดวงไหนจิตดวงนั้นเป็นทุกข์ทันทีแล้ว โกรธเนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งคือ มันทำลายสิ่งนั้นมันเผาผลาญสิ่งนั้นนะโกรธเกิดขึ้นกับจิตจิตก็ถูกเผาไปด้วยนะ เผาจิตของเราด้วยแล้วก็มันจะไปเผาคนอื่นด้วยนะ ดังนั้นความโกรธเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเกิดสำหรับ คนทั่วๆไปเลยนะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ควรโกรธควรโกรธต่อและควรโกรธให้มากกว่านี้ <laughs> ไม่มีเลย ดังนั้น การที่บอกว่าที่ว่าโกรธ การที่ทำอับอายนั้นไม่ผิดแต่ผิดที่ว่าไม่ดูใจที่โกรธเนี่ย โกรธเนี่ยว่าไม่ ได้ห้ามว่าอย่าโกรธ เพราะว่าเรายังเป็นปุถุชน มันก็จะเป็นโอกาสที่ เกิดความโกรธได้อยู่ แต่ไม่ใช่ว่าให้เหตุผลว่าควรโกรธต่อไปนะ ไม่มี อันนี้อายก็เป็น ปฏิกิริยาอีกอย่างหนึ่งนะ อายเนี่ยอับอายมัน เป็นทุกข์ไหมในระหว่างที่อายเป็นทุกข์ใช่ไหมก็เป็นกิเลสตัวหนึ่งนะความอับอายนะ เป็นกิเลสตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของความโกรธนี่เอง คือเราไม่ชอบสภาวะนั้น การอับอายก็เป็นสภาวะอันหนึ่งเหมือนกัน เหมือนกับความโกรธแล้วก็ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องอายต่อไปก็ควรจะรู้ว่าไม่ชอบความอายนี้หรือว่ามีความอับอายเกิดขึ้นให้รู้ทัน มันเป็นสภาวะนั่นเองนะเป็น กิเลสที่เกิดขึ้นมีสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นเราก็เรียนรู้พฤติกรรมของจิตที่มันแสดงออกแบบนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันยัง มีทิฏฐิที่ผิดอยู่มี มานะความถือตัว เวลาเขาพูดอะไรกระทบกับความถือตัวนี้ มันก็เกิดความอับอาย มีความต้องการที่เป็นตัณหาอยากคนอื่นมาพูดชม เขาไม่ชม กลับมาตำหนิ <laughs> มาตำหนิมาพูดกดเรามาข่มเรา อันนี้ก็ ไม่เป็นไปตามปรารถนา ก็เกิดความผิดหวังและเกิดความอับอายด้วยนะ มันเพราะมีกิเลสอยู่นั่นเองนะเอาพูดสรุปสั้นๆก็คือมันยังมีกิเลสอยู่ อันนี้